Muda beli liu munyi, liu munyi ngobrol janji. Cungklang cungkling mencintai, muda beli mengingkari, ada sakit hati ini.
ดุดันไม่เกรงใจใคร
อ่า ก็สวัสดีนะครับผมพบกับผม
Ford Ranger
Ford All Art อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว XLT นะครับผม Ranger Gen Ranger XLT สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับผมแต่ก่อนอื่นนั้นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอ่า วันนี้เรามาดูอันนี้เลยครับผมเป็น เอ็กซ์ แอล Ranger XLT นะครับผม อ่า XLT หก เกียร์ออโต้หก สปีด ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับผมเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับผมเครื่องยนต์สองจุดศูนย์ อ่า ตัวนี้ราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับ แต่นับจาก วันที่หนึ่งมกราคมหกห้า หกหกเป็นต้นไปนะครับผมราคาจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ราคาจะบวกเพิ่มตัวรถ จาก เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทกลายเป็นหนึ่งอีก เพิ่มบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมห้าใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมชุดแต่งเลยนะครับผมอ่า ใช่ ตัวนี้เรามาดูกันที่ว่าเราใส่เปลี่ยนอะไรเข้าไปให้กับลูกค้านะครับอ่าชิ้นแรกนะครับผมนี่เลยครับจะเป็น อ่านี่นี่เนาะ จะเป็นกระจังหน้า Ford ครับ F O R D นะครับผมเปลี่ยนจากของเดิมนะครับ เป็นจากของเดิมแบบนี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้อ่านี่อย่างนี้เลย เป็นเงาๆแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นนี่เลย F O R D ตัวใหญ่อ่าพร้อมคุมไฟหน้าด้วย สีดำด้านนะครับให้ตัดกันกับกระจังหน้าครับสีดำอ่าพร้อมซุ้มล้อ Raptor ครับนี่ ซุ้มล้อ Raptor ครับผมนี่เป็นไงครับทรงลุมซุ้มล้อทรง Raptor คือทรงสวยที่สุดแล้วครับผม พร้อมกับแม็กครับอ่าแม็กขอบสิบแปดนะครับ แม็กขอบสิบแปดพร้อมยางโตโยไทนะครับตัวนี้ ราคาแม็กบวกยางตัวนี้จะจะอยู่นอกโปรโมชั่นนะครับอ่าจะบวกเพิ่มนะครับลูกค้าต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับถ้าลูกค้าอยากได้แต่ถ้าในสเปคไม่ต้องเพิ่มตังก็มีนะครับผมยางร้อยสิบแปดบวกบวกยางนะครับผมอ่ะตัวนี้ จะมีร้อยสิบแปดบวกยางกับแม็กขอบยี่สิบยกสองนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าจะชอบเป็นแม็กสิบแปดหรือแม็กยี่สิบอ่า มาพร้อมกับราวหลังคานะครับตัวนี้ติดเพิ่มหลังคาหลังคาเพิ่มแต่ใช้งานไม่ได้นะครับติดเท่ๆได้เก๋ๆแล้วก็ลองมือจับเป็นสีดำนะครับผมด้วยคำว่า Ranger โอ้โห มันเท่จริงๆนะดูตัว ท้ายอ่ะ นี่กับซุ้มท้ายนะครับผมอ่ะมาด้วยชันท้ายนะครับผมนี่กันชนท้าย กันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยแข็งแรงแข็งแรงมีหูโอเมก้าสีแดงนะครับโอ้โห แล้วก็ฝาท้ายคำว่า Ford นะครับตัวใหญ่แล้วก็ นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมอ่า ครอบไฟท้ายนั่นเองนะครับผมนี่ F O R D ตัวใหญ่ๆนี่เลยปึ๊บอ่าตัวนี้รถยังรอส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม นี่ครับหูแดงๆสวยๆเลยใช้งานได้อ่าครับปิดถังน้ำมันก็สีดำด้านนะครับผมตัวนี้อ่าราวหลังคา นี่ราวหลังคา นี่เลย เจ้าตัวนี้ อ้าว เจ้าตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ใช้รถออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งนะครับ เป็นแม็กยี่สิบ ยกสองหรือแม็กสิบแปดนะครับผม แล้วก็ซุ้มล้อพร้อมกระจังหน้านะครับผม ใช่ ส่วนต่างอีกมากมายที่ลูกค้าต้องการเสริมก็คือมีมีส่วนต่างแยกกันไปนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะตกลงกันแบบไหนอ่า ตอนนี้ก็เท่ๆเลย ก็ขอฝากไว้อีกอีกหนึ่งคันนะครับผมเจ้าตัวนี้ XLT Auto หก Speed อ่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากติดต่อสอบถาม โทรมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด ครับ นี่เลยครับ โปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถครับผม โทรมาได้เลยครับ รับสายตลอดครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ วิดีโอนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้าพิจารณาด้วยนะครับผมนี่อย่าลืมนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า ขอคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟอร์ดอาร์ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ